สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้ายไม้ด่าง ไม้กัดสี แล้วก็ไม้เลี้ยงนอกตู้มาแบ่งปันนะคะ ค่าจัดส่งแบบโอนมะเหมาห้าสิบบาท แบบเก็บปลายทางมะเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะ วันนี้จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะคะ ส่วนมากจะเป็นกระถางห้ากระถางหกนะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่เนาะ ปูลงคลิปวันที่สิบสามกรกฎาคมนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งอีกทีก็วันที่สิบสี่เลยนะคะ คือวันเสาร์เนาะ ปูไม่ส่งของวันศุกร์นะคะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกกระถางที่หนึ่งจะเป็นราตรีประดับดาวนะคะ ตัวนี้ก็คือ ไม่ไม่ใช่ไซส์ตั้งแม่ธรรมดาไซส์แม่พันธุ์เลยเนาะ อยู่ในกระถางห้านะคะ เอาไป up ขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยเนาะ ไซส์นี้นะคะนี่ นี่นะคะ โตมาก นี่นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทเนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะ ราตรีประดับดาว กระถางที่สองนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทอยู่ในกระถางห้าเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ราตรีประดับดาว อันนี้คือยังโตไม่เต็มที่นะคะ โตเต็มที่คือใบใหญ่เข้มกว่านี้นะคะ เนี่ยใหญ่เท่าฝากว่าฝ่ามือปูละ กระถางที่สองหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นต่อไปต้นต่อไปจะเป็นเอกราชนะคะ มีสองต้นในกระถางเนาะ กระถางหกนะคะ ปูให้ที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เอกราชนะคะ นี่ เอกราชมีสองต้นในกระถางนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเมืองเชียงใหม่เป็นไม้แยกหน่อนะคะ อยู่ในกระถางห้านะคะ ปูให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เมืองเชียงใหม่นะคะ เอาไปอัพขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยเนาะ นี่นะคะไซส์ตั้งแม่เลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กระถางที่สองจะเป็นม่านชมพูนะคะ ม่านชมพูก็อยู่ในกระถางห้าเอาไปอัพขึ้น ขึ้นสิบขึ้นสิบสองขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ม่านชมพู ต้นต่อไปจะเป็นอัปสรสวรรค์นะคะ นี่ใบใหม่ฮาร์ปเลยนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อัปสรสวรรค์นะคะ นี่นะคะ อัปสรสวรรค์ป้ายสวยๆเลย ต้นต่อไปจะเป็นราชาวดีนะคะ ราชาวดีนี่ใบใหม่นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ราชาวดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ราชาวดี อีกสักเดือนก็อัพขึ้นกระถางแปดได้เลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ราชาวดีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท กระถางต่อไปจะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยป้ายสวยๆเลยนะคะ นี่อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เนาะ นี่นะคะ อสงไขยนะคะ อสงไขยปูให้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ อสงไขย ต้นต่อไปจะเป็นมงกุฎราชันนะคะมีสี่ต้นในกระถางห้าต้นนะคะ นี่นะคะมงกุฎราชัน ดูดูต้นแม่ได้เลยเนาะอยู่ในกระถางห้านะคะเอาไปแยกเอา หัวก็น่าจะมีให้ผ่าแล้วนะคะ ปูให้ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้ด่างเนาะมงกุฎราชันนะคะนี่ลูกเขาก็ด่างนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น ธาตุบางแก้วนะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เนาะ นี่นะคะต้นโตแล้วนะคะ ธาตุบางแก้วกระถางที่หนึ่งปูให้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองนะคะ ห้าจุดห้า เหมือนกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะธาตุบางแก้วเนาะ นี่นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ เป็นไม้แยกหน่อทั้งคู่เนาะหนึ่งกับสอง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็นสยามพหุรงค์นะคะเนี่ย เริ่มโตมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่กลมจะเป็นออกทรงผีเสื้ออยู่ในกระถางห้านะคะปูไม่แน่ใจว่าหัวเขาจะ เดือนห้าเดือนสิบหรืออาจจะใหญ่กว่านั้นเนาะนี่นะคะ ปูแบ่งให้ที่สองร้อยบาทนะคะสยามพหุรงค์นะคะ นี่นะคะอยู่ในกระถางห้าเอาไปอัพขึ้นแปดขึ้นสิบได้เลยนะคะสองร้อยบาท ต้นต่อไปจะเป็นคุ้มซับด่างนะคะดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยคือสวยไม่ไม่ผิดหวังนะคะ ปูแบ่งให้ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เนาะนี่นะคะ คุ้มซับด่างใครยังไม่มีนะคะ มีจำนวนนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะดวงใจทศกัณฐ์ ปูปล่อยออกไปก่อนหน้านั้น ไม่น่าจะถึงห้ากระถางนะคะนี่นะคะดวงใจทศกัณฐ์ เป็นไม้ จดทะเบียนเมื่อปีหกห้านะคะ จะมีความคล้ายกับปูโสมนะคะแต่ว่าเขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่ไม้ฝักเดียวกันนะคะแต่ว่า คนคนขึ้นทะเบียนเป็นคนเดียวกันเนาะ นี่นะคะ เป็นไม้ด่างใบกลมเหมือนกันนะคะ ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ใครยังไม่มีเนาะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะดวงใจทศกัณฐ์นะคะ นี่นะคะ ปูแบ่งให้ที่ สามร้อยบาทนะคะใครยังไม่มีนะคะนี่ ดวงใจทศกัณฐ์ สีเขาจะจะเข้มกว่าปูโสมนะคะ นี่นะคะดวงใจทศกัณฐ์ใครยังไม่มีนะคะตอนนี้ปูก็มีจำนวนอยู่เนาะ นี่นะคะกระถาง ห้าจุดห้า สามร้อยบาทนะคะ นี่ดวงใจทศกัณฐ์ ต้นต่อไปจะเป็น อาจารย์คงนะคะอาจารย์คง นี่นะคะป้ายสวยๆ อันนี้หลอด น่าจะใบใหม่ใช่อันนี้ใบใหม่ นี่นะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะอาจารย์คง ปูให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะอาจารย์คงนะคะนี่ ต้นต่อไปชมพูทวีปนะคะ อ่าต้นไหนต้นแม่นะต้นนี้ ไม่แน่ใจต้นไหนต้นแม่คือแม่กับลูกคือสวยพอกันเลยนะคะนี่เขาเป็นแม่ลูกกันนะคะอยู่ในกระถางห้าเนาะ หัวนี่ไม่แน่ใจจะใหญ่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ชมพูทวีปสวยมาก ปูให้ที่สองร้อยบาทนะคะนี่โอ้โห สองต้นคุ้มเลยนะคะ นาทีทองเลยนะคะชมพูทวีป สองต้นในกระถาง ต้นต่อไปจะเป็น พญานาคราชนะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ลูกไม่ใช่สามต้นแล้วนะคะเนี่ยสามต้น นี่นะคะพญานาคราช หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลูกสาม ต้นต่อไปจะเป็นหน้าเมืองจันทร์จะเป็นไม้กัดสีนะคะนี่อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า กระถางที่หนึ่งป้วยที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะใครชอบไม้กัดสีเนาะโทนสีออกชมพูนะคะดูต้นแม่ได้เลยนะคะกระถางที่หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ กระถางที่สองนะคะนี่ใบใหม่ นี่นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะกระถาง ห้าจุดห้า เนาะ ต้นต่อไปจะเป็น จังหวัด เดี๋ยวนะต้นนี้จังหวัด จำไม่ได้เดี๋ยวก่อน <laughs> จังหวัด เดี๋ยวปูขึ้นขึ้นชื่อให้เนาะปูจำไม่ได้มี นี่หนึ่ง สองสาม น่าจะสี่โผล่ขึ้นมานะคะนี่ สี่ไหมน่าจะสี่นะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะปูให้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทฟอร์มกอเลยนะคะนี่ จังหวัดต่อไปจะเป็นจังหวัดเพชรบุรีนะคะใครอยู่เพชรบุรีเนาะนี่นะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เหมือนกันนะคะ เพชรบุรีนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ นี่ ต้นต่อไปจะเป็นจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะคะอยู่ในกระถางหก มีสองต้นในกระถางก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่นะคะใครสะสมตับจังหวัดหรืออยู่ประจวบนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานเอ่ยชมภูพานคลองเมืองนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า มีลูกมาโผล่มาแล้วหนึ่งนะคะนี่ นี่นะคะ ชมพูพานคลองเมืองหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะลูกมาแล้วหนึ่งนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นโฉมปราดนะคะโฉมปราดมีสามต้นในกระถาง กระถางหกนิ้วนะคะนี่โฉมปราดนะคะ กัดสีสวยๆเลยโฉมป่าหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ใครยังไม่มีเนาะโฉมป่าบอนเก่านะคะ ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ ดู สวยมากใบใหญ่มาแล้วนะคะ หลอดใหม่กำลังมาเนาะนี่นะคะนี่ นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เนาะนี่นะคะหนุมานขัดสมาธินะคะต้นใหญ่แล้วนะคะเอาไปอัพขึ้นสิบได้เลยเนาะนี่นะคะ มาต้นต่อไปจะเป็น เจ้าพญานาหมื่นฟอร์มกอกระถางแปดนะคะกระถางแปด มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นเลยนะคะ ใครชอบ ฟอร์มกอก็ เอาไปลงกระถางใหญ่ได้เลยส่วนใครที่ชอบทำจำนวนนะคะก็แยกแล้วก็ผ่านะคะ นี่นะคะปูให้ที่ สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ คุ้มนะคะคุ้มสุดๆนี่ เจ้าพญานาหมื่นนะคะ สองร้อยเก้าสิบบาท ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปปูจะพามาดูเป็นลูกไม้เมล็ดที่ปูเลี้ยงนอกตู้นะคะ นี่ที่เลี้ยงนอกตู้ตัวนี้จะเป็นกระถางหกเนาะแม่จะเป็นดิสที่นี่พ่อจะเป็นเทพสายรุ้งนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นใบ ใบหอกแบบนี้นะคะ เลี้ยงนอกตู้นะคะนี่ ยังไงดีล่ะนี่ มีไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดต้นนะคะ นี่นะคะ ใบหอกกำลังมาเนาะนี่นะคะ คุ้มจุกจุกจุกเลยนะคะเป็นฟอร์มกอปูให้ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะกระถางนี้นี่นะคะคุ้มมาก สองร้อยยี่สิบ นี่นะคะ นี่ สองร้อยยี่สิบนะคะแม่เป็นดิสที่นี่พ่อเป็นเทพสายรุ้งเนาะ ส่วนต้นนี้แม่จะเป็นลูกไม้ด่างพ่อเป็นทับทิมทารานะคะมี มีลูกแล้วอยู่ในกระถางหกเหมือนกัน ปูให้ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาท ลูกหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยบาทเนาะ ต้นต่อไป นี่คือเป็นแม่เขานะคะที่แยกหน่อเนาะแม่จะเป็นเพชรสุวรรณโชติพ่อจะเป็นสยามเพอนะคะอันนี้คือ วัวออกมาเลี้ยงนอกตู้เอาดอกเขาไว้ผสมนะคะ นี่นะคะต้นแม่เขานะคะ จะเป็นออกด่างแบบนี้เนาะด่างเปลือกมาแบบนี้นะคะ ต้นลูกอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะปูให้ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางที่หนึ่ง นี่นะคะอยู่นอกตู้นะคะ กระถางที่สองกระถางห้านิ้วนะคะก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นโตแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาท เรามาดูไม้มีชื่อ อันนี้จะเป็น จะเป็น สีปาด มีสามต้นในกระถางอยู่ในกระถางหกนะคะนี่ สองร้อยบาทนะคะมีสามต้นเลยนะคะมีหัวแล้วเนาะ แล้วก็ต้นต่อไปจะเป็นไก่ราชาวดีนะคะอยู่ในกระถางหกนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มี สามสี่ต้นในกระถางนะคะกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สองก็ อันนี้ห้าต้นนี่นะคะ เลี้ยงนอกตู้นะคะนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นต่อไปจะเป็น <coughs> ขอโทษค่ะเพชรพันล้านนี่นะคะ เพชรพันล้าน มีอยู่ ไม่ต่ำกว่าห้าหกต้นเจ็ดต้นนะคะนี่ น่ากัดเนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทเนาะนี่นะคะ กระถางที่สองอยู่นอกตู้ใบเขาก็อาจจะมีตำหนิเป็นบางใบเนาะ นี่นะคะ ประมาณห้าต้นหกต้น กระถางที่สองนะคะสองร้อยบาทนะคะเพชรพันล้านเนาะ อยู่นอกตู้นะคะอยู่นอกตู้นี่ ส่วนตัวนี้ ปูจำชื่อไม่ได้อ่ะเนี่ย ฝ้ายเขาหายเป็นไม้เก่านะคะจำชื่อไม่ได้แต่มี สองต้นสามต้นนะคะอยู่ในกระถางหก ปูให้ที่ร้อยแปดสิบบาทนะคะแต่ปูจำชื่อไม่ได้จริงๆนี่นะคะ นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทน่าจะสามต้นนะคะเลี้ยงนอกตู้ สำหรับ นี่หงดารุณเป็นต้นแม่ต้นลูกหมดนะคะตอนนี้หมดเนาะโชว์ต้นแม่ไปก่อน สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ต้นแม่สบายนางฟ้า